เอา
มาครับมา
วันเฮ็ดอิหยังกันเนาะวันนี้เนาะ
มา น้องเอ้ย ที่นี่ได้มื้อนี้นะ
โอ้เพียงใดครับเพียงใด
โอกาสมีกันเด้อ
อืม ลกง่ายบ่ครับลกง่ายบ่
เออง่ายอยู่ครับ ง่ายอยู่หลาย
อืม <laughs> เพียงใดก็ได้ลกไว้เลยครับนี่
โอ้ยมันก็ไม่เป็นกองอยู่นี่ โอ้ย
เพียงใดครับ
โอ้ครับครับครับ
คักบ่ครับ
ครับครับเอามามามาพี่น้องเอ้ยช่วยกันเอาบุญเนี่ย
อืม หนาวบ่ครับหนาวบ่
โอ้หนาวจะได้ถอดแล้วละ
อืม <laughs>
ต่อมาว่ามันหนาวครับ
อ่า
มามามา
ผมจะลุกง่ายเนาะครับ
โอ้ใครอยู่ครับใครอยู่
อืม เดี๋ยวเบิ่งดึงขวดเอาขวดเอาเนาะ โอ้เป็นน้ำมันเว้ย
โอ้ นี่แหละเลยเปิดไปไพ่เอาคุณ
อืม โอ้เป็นน้ำมันครับมือนี้ คือบักซุกินี่ครับ โอ้ เจ๊น้อยครับนี่ โอ้ <laughs> เป็นไงเจ๊
โอ้ยเมื่อยหลายเมื่อยหลายเมื่อยเมื่อยเมื่อย
เมียบ่ครับ อืม
ลกยากหลาย
เห็นบ่
แม่นมาก็ลกกะ
<laughs> ไปไหม <laughs> เอาครับ เจ๊จุ๋มครับ เป็นไงเจ๊
งานสบายรายได้ดีเด้นี่
โอ้ว่าได้ไหม เป็นไง การลุกไง
สบายสบาย
สบายเนาะ
อยู่ง่ายๆ
โอ้ ไปได้ไหม
มาหลายๆเด้อ
<laughs> บอกขึ้นมาเนี่ย
ผู้ใดอยากสบายมาหลายๆ
อืม <laughs> งานสบายรายได้ดีวะ
สบายรายได้ดีแล้ว
<laughs> บอกเพื่อนได้ไหมเพื่อนมาได้ไหม
ผู้ใดอยากสบายมาหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม <laughs>
พอและเด้อผู้บ่าวอ่ะเอาแต่ผู้สาวมา
เอา ว่า <laughs> ฟังไหน <laughs> บ่บ่มีเลยเนาะผู้สาวอ่ะ
ผู้สาวเลย
นี่ครับ เฮ็ดโอครับมื้อนี้ ถ้ามีกินกับวันหยุดนั่นล่ะพากันมาเฮ็ดโอ โลกปลูกซูกินี่ครับ โลกแล้วก็ปลูกไม้ นี่แหละ โลกแล้วก็ ลากออกครับ <laughs> ว่าว่าได้ไหม <laughs> มันต้องหลากหลายตัวลูกพี่ เอาป้าเป็นไงครับนี่ โอ้ย
คัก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 พี่น้องคักคัก
คักวะครับ โอ้ย
มามามา
อืม
งานสบายเงินดี
ใส่ครับเงินอยู่ใส่ครับนี่
นะ
อยู่หมองไหนครับเงินน่ะ
ย่าย่ากระเป๋าใหญ่ๆน่ะ
ว้าโอ้ว่าได้ไหม
คักคักมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> อ่า <laughs>
สู้สู้สู้
อืม
สู้เด้อสู้เด้อ
เอา นี่บ่ครับเงินน่ะ
นี่ละเงินน่ะ
โอ้เงินเป็นจังซี่บ่ครับ
เงินที่ละเงินน่ะ
<laughs> สัมภาษณ์ลูกพี่กันนี่ครับลูกพี่ ยังไงครับ
ทุกทีคือเก่าเหรอครับ
<laughs> คือเก่าบ่ครับ
คือเก่าครับคือเก่า
โอ้ย มื้อนี้
มาครับมาทั้งตัดทั้งเรือ
<laughs> เรือพร้อมบ่ครับมื้อนี้
เรือพร้อมเรือสองโค้งครับ
อืม
คุณครับ
<laughs>
ยุ่มยำยุ่มยำยุ่มกองทัพงูเห่าครับ
อืม <laughs>
มาครับมา
มวนมวนครับมื้อนี้
มวนมวนมวนเบิ่งแต่สุดใส่รถ จะไปดาวอังคารแล้ว
<laughs> เบิ่งสุดครับเบิ่งสุด
กันหมอกครับกันหมอก
<laughs> บ่ใส่บ่ได้ครับนี่เปียกครับ หนาวครับหนาว <laughs>
หมอกลงแห้งพี่น้องเอ้ย
อืม
บุละ เฮ็ดงานต่างๆนกออกห้างบุละครับจนนกเขาห้างคือกันละ
อืม
เงินดี มามา ไปทางคุณน้ำเนี่ย
<laughs> เบิดบ่ลูกพี่ <laughs> เอาว้าววางไหนว้าว
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี
เอฟ ซี อีสานนะครับอีสานหยัง
เอฟ ซี มาเท่าครับ
<laughs> โอ้เสียหายหมดเลยว่ะ <laughs> เอฟ ซี ยังท่านนี่ เอฟ ซี ยังนี่
เอฟ ซี อีสานบ้านน้อยครับ
<laughs>
ไม่อีสานบ้านห้วย เอฟ ซี อีสานบ้านห้วยครับบ้านห้วยครับ
โอ้ คือว่ากันว่ะ
ครับที่เก่าเหรอพี่น้อง
อืมบ่าวโคราชครับโคราช
เมื่อยเมื่อย
อืม
โอ้งานมาตรฐานนี่
กะคือเก่าครับกะคือเก่า
หาตัวจับบ่มีได้อยู่ในฟิวนี่การเฮ็ดงานนี่มันมันดอกว่าขั้นกี่ขั้นนี่บุ้ย
อืม เพียงใดครับกี่ขั้น
นอนเกลือเฮือนเหรอครับ
อืม <laughs>
ทำงานดีเสียทีมันขี้ข้านนี่เด้
อืม เพียงใดน้องสองคนนั่น
ไอ้กับน้องไปเบิ่งเอาอยู่พุ่น
เดี๋ยว
เสื้อสายจีนคือกันเหรอ
ไปจัดซอยคนดอยก่อน <laughs> ครับ ลากออกครับ นี่ครับ <laughs> ลื้อครับ ใช้รถเข็นออกครับ ครับคือเก่าเหรอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาเลยครับมา
บ่าวชัยภูมิครับนี่
ที่นี่ครับมาครับมา
อืม นี่บ่าวพะเยาครับ
ที่นี่นี่อีกอย่างที่เขาเรียกอะไรนะพี่พี่ญาติ
<laughs>
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเรียก
มามาพี่น้อง
เขาเรียกอะไรต่อ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมมาได้
บ่าว บ่าวอุดรครับ เสียครับ
เกี่ยวโดน
เงินเป็นสองสามล้านนะครับนั่น <laughs>
เราได้จับได้ครับ
คนหนุ่มเลยครับนั่นนะว่าท่านมีเมียเลยครับ
มาครับงานสบายสบายนะครับ
สบายสบายครับ
งานสบายรายได้ดีครับผม
อืม
ว่าไปคนใหม่ว่าไป
ยังไม่สบายเลย
อันนี้มาใหม่ครับมาใหม่
เด็กใหม่ครับ
คนเก่าเขารู้แล้ว คนใหม่มาบอกว่า งานสบายรายได้ดีครับผม
อืม
ดีก็เขาว่าบ่ ดีไม่ดีไม่รู้ครับมาได้ครั้งเดียว
<laughs> เอา
ดีงานดี
ไปซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง
ไปเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ
ค่อย พบกันไหมครับคลิปหน้าครับ นี่ซ้ำนี่แหละครับ